เมนูวันนี้แกงอ่อมครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะแกงอ่อมให้กิน เครื่องแกงก็มีหอมตะไคร้ พริกแห้งพริกสดแล้วก็กระเทียมตำเลยครับพอหยาบๆ ตำพอหยาบๆครับเสร็จแล้วเราก็ เอาไปคั่วก่อนเอาไปผัด เราใส่น้ำมันนิดนึงนะครับเอาไก่มาผัดกับพริกแกง ใส่พริกแกงลงไปก่อน ผัดให้หอม เสร็จแล้วก็เอาไก่ลงมาผัดเลยนะครับเพื่อนๆ ผัดให้หอมให้สุก เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำซุปลงไปครับ ปิดฝารอเดือด เดือดได้ที่แล้วครับเพื่อนๆใส่ใบมะกรูดลงไปก่อน แล้วเราก็จะปรุงเครื่องก่อนเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้เป็นแกงอ่อมผักรวมนะครับผักหลายๆอย่างมีผักอะไรก็เอามาใส่กัน แกงอ่อมนี่เขาไม่จำกัดว่าจะต้องใส่ผักอะไรนะครับผักอะไรก็ใส่ได้ใส่หลายๆอย่าง รสดีลงไปก่อน รสดีแล้วก็น้ำปลาร้าเลยครับ น้ำปลาร้า ผงนัวหมดพอดีแล้วก็น้ำปลาครับ อย่าเยอะนะครับเดี๋ยวจะเค็ม ยังไม่ชิมนะครับ เราจะใส่มะเขือลงไปก่อนนะครับมะเขือ นี่เป็นมะเขือเปราะ แล้วก็มะระสวนเราเอง ใครชอบมะระก็เอามาใส่ได้เลยแล้วก็ลูกโดดครับเผ็ดๆ ปิดฝาก่อนครับเพื่อนๆรอแป๊บ เดือดได้ที่แล้วฮะเราก็จะ ใส่ผักลงไปทีละอย่างนะครับ นี่เป็นกวางตุ้งดอกเหลืองนะครับ ใส่ไปเลย กดลงนิดนึง ต่อไปเห็ดหูหนู เห็ดนี่อร่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมดู พอดีกำลังอร่อยเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใส่ ต้นหอม แมงลัก แล้วก็พระเอกในงานเลยครับ ผักชีลาว น่ากินไหมครับเพื่อนๆ แกงผักหลายๆอย่าง วันนี้แกงอ่อมไก่ใส่ผักรวม อร่อยมากเลยครับ เสร็จเรียบร้อย อร่อย เยี่ยม